ว่า Steam กูมันขึ้นป่าวะ
ขี้เกียจย้ายมึงทุบทุบทุบแล้วไปทำไอ้นั่นใหม่
เฮ้ย เฮ้ยดาบทำหน้าที่นี้ดาบ
เฮ้ยไอ้ภูมิเป็นไรอะ
ไอ้ภูมิไม่ได้ยิน
โหห้ามไม่ดีกูเหรอ
ช็อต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 
ช็อตจัดเลย
ใช่เหรอ
ช็อตช็อตเลยอะ
ไอ้เหี้ยกูแหลกโอ้
ช็อตแบบช็อตจะจ่า ไม่รู้ช็อตหรือแรกไอ้เหี้ยกูกูแยกไม่ออก
กูว่าแหลกมากกว่า
หนึ่งหนึ่ง bitrate เหรอ
เออ
bitrate เยอะมันยิ่งกากหรือว่า bitrate เยอะมันยิ่งดีวะ
อีกสักพักจอกูฟ้ากูไม่แปลกใจเลย
เอ้ย ไอ้ภูมิมันกาก
แล้วมันแบบ มันแบบ
มันแบบเออเออเออ
มันแบบ มันแบบยังไงอะพูดแล้วหายพูดแล้วหายอะ
bitrate
ไม่แปลกใจหรอกไอ้เหี้ยคอมกูค้างไปแล้วอะ
ไอ้เหี้ยสัตว์ตรงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แม่งเป็นล้านเนี่ยกูงงว่ะ
เออขโมยแม่งมาหมดเลย
แต่หมู่บ้านนี้ไม่มีวินไม่มีนี่อ่ะ กูหาที่ทำงานให้
ไม่แปลกใจหรอกไอ้เหี้ยคอมกูค้างไปแล้วอะ
ไม่ใช่
เอ้ยชี Steam แล้วเว้ยแต่คอมกูค้างไปแล้ว กูไม่สนละกดเข้าไมน์คราฟละ
ไอ้กดปุ๊บกดปุ๊บแหลกปั๊บอะ
ไอ้เหี้ยมันไม่คุยกับกูอ่ะมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
โอ้ไปได้อยู่
ไม่ได้
เอาส
ไม่ได้ภูมิไม่ได้
เสียงกูเป็นไงอะ เอ้ยชี Steam แล้วเว้ยแต่คอมกูค้างไปแล้ว
อ๋อนี่มันเป็นเฟเชอร์
ไม่สนละ กดเข้าไมน์คราฟละ
รู้แล้วกูไปหามาก่อน บ้านไหนนะ Steam เขาใจรักภูมิ
จริงว่าใจรักภูมิ
ไอ้เหี้ยไม่เจอบ้านเหรอหาบ้านไม่เจอ ไอ้เหี้ยไม่คุยกับกูอ่ะมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
กู
ว่า
มึงได้ดูยัง
อะไรอะ
ตำรวจอะ
ตำรวจเฮียอะไรวะ
นายสอบออกไง
อ๋อประกาศประกาศตำรวจแล้วเหรอ
เออ
เห็นในวัดติดปะ
ไอ้วัดติดไอ้นายติดไอ้ไอ้ ชื่อเหี้ยเหรอบิน
ใช่ไอ้บินก็ติดเหรอ
เหี้ยแหละ ชื่ออะไรวะไอ้ภาคินอะ
ไอ้บอส
ไอ้บอสด้วยว่ะ <laughs> ลืมชื่อเลย
ไอ้เหี้ยจำชื่อเพื่อนไม่ได้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นไอ้บอสบอสนาย บอสนายวัด
ไอ้เหี้ยไอ้ซีสี่เฟรมสามเฟรม
แล้วก็ไอ้ออมก็ติด ไอ้ไอ้ออมก็ติด
ถามจริง
ใครต่อวะ
เออ <laughs> ศูนย์เฟรมก็มี
มีมีแค่นี้ปะสี่คนปะไอ้จังติดไหม
ใจรักว่ะไอ้เหี้ย
จังก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่รู้เหี้ยแหละ
กูหาบ้านมันไม่เจอไอ้เหี้ยมันอยู่บ้านหลังไหนวะ
ไอ้เฮลไปดูช่องกูดิ
สัตว์
ช่องเลย
YouTube อะกู stream Minecraft อยู่
ไอ้ผู้ไอ้ซีกูหาบ้านไม่เจอว่ะกูลองหา
สองร้อยสองร้อย
ช่องช่องชื่ออะไร
บ้านมันไม่ใช่บ้านกูบ้านกูกู
อ๋อ
ชื่ออะไรวะช่อง
ช่องอะไรอ่ะ
ไอ้ภูมิอะ
อิดภูมิ
ITzPooMz สตรีมเพราะใจรักไว้ภูมิ
จริงใจรัก
ไอ้ซีมึงลองดูดิว่ามันหายยัง
ทำไมมันแต่อิสภูวะ
ยังเลยอ่ะ
มันเปลี่ยนอาชีพยัง
ไอใหญ่ทีใหญ่เซเล็กพีใหญ่โอเล็กโอเล็กเอ็มใหญ่เซเล็ก
ขุดไม่ให้หมดเลยภูมิ
กูหาไม่เจอเว้ยว่าแบบ
เอ้ยขุดไม่ให้หมดเลย
กูหาไม่เจออะ ว่า แบบบ้านมันอยู่ไหนไอ้เหี้ย
ลายค้างด้วยว่ะ
มันไม่ได้ขาเว้ยมีมันมีเสียงฟังเสียงดิ
กูท่อเลย
ก็เข้ามาค้ำยังลื่นเลย
กูท่อผ้าเลย
เร็วตายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกูดู stream มาชี้อยู่ด้วย นึกไป stream ดิ
เคยภูมิมึงไหวแล้ว อยู่เถอะ
ไหวเว้ยใจใจมันรักเว้ย
ไอ้อะไรอ่ะใจรักเว้ย
ใจมันรัก ใจใจใจมันรักแต่มันค้างอยู่
มันมีเสียงไม่ฟังไม่ได้ยินเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่เหยียดไอ้เหี้ย
ไม่มันแบบภาพมันค้างอะไอ้เหี้ย
แต่มันมีเสียงไง
ภาพแบบมันค้างอะ
เอ้ยอาชีเจอวิธีการเพิ่มประชากรแล้วแต่ว่าต้องให้มันเป็น farmer ให้หมดก่อน
ไม่เดี๋ยวนอน
อะไรเงี้ย
ทำไมมันยังไม่นี่วะกูหาบ้านมันไม่เจอ
เฮ้ยดาบดาบไปช่วยช่องกูดิ
ไอ้ภูมิเป็นสตรีมเมอร์แล้วเหรอ
ใช่เบสไปดูดิเป็นไงการ stream
เล่นมาครับสองเฟรมอะ ทำไมมัน
ไม่เป็นไรใจมันรักเว้ย
stream มาครับไม่ได้
เออ
ไอ้ภูมิปรับแบบพันแปดสิบ bitrate ป่ะแบบพับปรับภาพสวยเกินมา
ปรับภาพสวยปรับภาพไปเขาสวยเกิน อาจจะอาจจะจริงนะ
ไม่ใช่มันหนึ่ง stream ไอ้เหี้ยคือมึงเหยียดเหรอไอ้คุย
มันช่วยอยู่ ไม่เหยียดไอ้เหี้ยกูก่อนปรับแม่งสองร้อยเฟรมปรับหลังปรับสามร้อยกว่าสามร้อยห้าสิบอ่ะ
ไอ้เหี้ยดูคนเหยียดดิ
ก็มันมี YouTube ชื่อ ITzPooMz ด้วย
มึงฆ่าตัวตายแล้วไอ้เหี้ย
ที่ไม่ใช่ภูมิอะ
แล้วจะเป็นเหี้ยอะไรด่ากูยังเลยวะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ไอ้ภูมิไอ้นี่นะภูมิขอลิงก์หน่อย
ด่ายังไงอ่ะนี่คือด่าเหรอ
ไอใหญ่ทีใหญ่เซตเล็ก
ไหนอะ
เป็นเหี้ยอะไรพูดพูดกับกูดีๆไม่เป็นเหรอวะไอ้เหี้ย
พี่ใหญ่
<laughs> อยู่ดีแม่งชอบอยู่ดีก็
มีแต่กูไปกู search ไปเจอตัวเองวะไอ้เหี้ย
กูรุนแรงใส่กูไอ้เหี้ย
ก็มึงก็ต้องเกลียดตัวเองนี่
ไม่เหยียดไอ้เหี้ยกูก่อนปรับแม่งสองร้อยเฟรมปรับหลังปรับสามร้อยกว่าสองร้อยห้าสิบ
ไอซีกูหาไม่เจอว่ะ
โอ้ กู
ก็การ
เฮ้ยมี
เฮ้ยเหี้ย
ที่ที่เท่าเทียม
คนดูสามคนเลยอ่ะ
ไม่เจอจริงวะ
แล้วก็
สสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีมาดูกูแหลกไหนเฮียโอ้
ไหนวะ ก็ชื่อเกมเมอร์คุง
โอ้
กูละหนึ่ง
อ่ะเบสมึงเห็นไหมเป็นไง
ตัวเองหนึ่ง
สนุกไหมสนุกไหม
คนใครไม่รู้ สนุกมากเลยดูดูเสียงมึงก็รู้ละ
ไอ้ภูมิโคตรแหลกอะภูมิ
ไอ้เสียงมันชัดนะเว้ย
โอ้สุดยอดไปแล้วพี่เดี๋ยวผมตัวเน็ตให้เลยครับ ชักก็เฮียเลยเสียงแม่งโคตรกากเลยเสียงแบบ
ไม่ไม่เสียงเสียงเสียงใน stream อะเสียงใน stream อะ
อ๋อกูไม่ได้เปิดไอ้เหี้ยเสียงซ้อน
เสียงใน stream อะไอ้นี่เว้ยแต่ว่าเสียงในเสียงในดิสแม่งกาก
ไหนอะมี
แม่งแบบ
กูเอาตัวใหม่มาให้ไหมไอซี
ลิงก์มาวะ อะไรนะเออได้เอาตัวใหม่ก็ได้ แล้วก็ไปทุบไอ้นั่นออกมันของมันออกมาด้วยนะ
แม่ง
มานครับ
เอาฟาร์มเมอร์มาเนี่ยไอ้เหี้ย
เออฟาร์เมอร์มาก็ได้
ปรับ
แล้วเราจะไปเล่น Minecraft นะครับ
โอ้กูดู skeleton ยิงตายกันมั้ง
มินิเกม Bed War
เบสบอลไอ้เหี้ย
สนุกมากครับพี่ เอ้ยเริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแล้วสิบเก้าเฟรมแล้วสิบเก้าเฟรมแล้ว
โอ้ยเหี้ยได้เฮ้ยได้ไหมครับสองเฟรมเฮีย
แต่เสียงในดีแต่ไม่กลับนะ
<laughs>
มึงได้เล่นมาอย่างเงี้ยเฮียเปิด stream มาเนี่ยเฮียได้ไหมครับสามเฟรมกูถามจริงๆไอ้เฮีย
กู กูค้าง <laughs> กูค้างอยู่เวทไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นเลย
โอ้ย ได้ไหมครับสามเฟรมเฮียเหลือจะเชื่อ
แม่งสะแม่งนิดนึงแล้วมันก็หมุนแล้วมันก็หมุนต่ออะ <laughs> มันเล่นได้นิดนึงแล้วมันก็หมุนอะ
ใจมันรักเว้ย
ไอ้เฮียเหลือจะเชื่อวะเฮียกดออกแม่ง
เอ๊ะแสดงว่าคอมกูกากจากปีที่แล้วเยอะเลยดิเพราะปีที่แล้วตอนประมาณเวลาเนี้ยปีแบบ
เออเออใช่ใช่
ขนาดเวลาเดียวกันเลยกู stream Rainbow Six เว้ย แบบคือในเกมประมาณแบบสี่สิบเฟรมเนี่ย
ไม่มึง setting นี่เปล่าไอ้เหี้ยโอ้ยแล้วกูเป็นเฮียอะไรเนี่ยคอ
กู stream Rainbow Six สี่สิบเฟรมอะ
เล่นไมคราฟสามปี
ไอ้เหี้ยตอนนี้เออกลับมาแล้วกลับมาแล้วอ๋ออ้าวขายอีกแล้ว
ตอนไทยฮาร์ดนะ เฮ้ยไอ้ตั้นไอ้ตั้นร้องแล้วอะ
ร้องอะไรอ่ะ
ตั้นไม่เล่น Minecraft แล้วอะ
เป็นไรอ่ะ
Minecraft
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ
ตายแล้วไม่นี่ โง่
<laughs> ทำไมตายแล้ว
สวัสดีครับ
skeleton อะ
ไว้ไว้ <coughs> ไว้เจอกันโอกาส
สามนาทีปิด stream
ไว้ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับตอนที่คอมแรงแล้ว
โอ้โหแหลก
ไอ้เหี้ยกูจะปิด
โคตรเลย
stream แม่งยังค้างอ่ะโอ้ เอ๊ะยังไม่ปิดดีกว่าไอ้เหี้ยกูลองเล่นอีกรอบนึง
ภูมิปิด stream ได้ปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยการ์ดจอละลายกูว่าละลายของจริงอ่ะ
ไอ้คุณยังไม่หายเป็นเอเลี่ยนพีเดเตอร์อีกอะ
<laughs> กูยังไม่ได้ปิด stream อ่ะ กูปิดดีกว่าเหี้ยไม่งั้นวันนี้กูไม่เล่นแน่นอนกูว่า
โอ้ยเฮียโดนลุม
ลูลูช
ไอ้เหี้ยกูจะกดปิด stream แต่คอมกูค้างเอ้า เอ๊ะเจริญเจริญนะ
ไอ้พู
อะไรอะชี้ กูหาเมาส์ไม่เจอ
แบบ
คือว่าคือว่าตอนเนี้ย จอกูอะ
ไอ้เฮียซอมบี้อยู่หน้าบ้านแม่งนอนหน้าตา
หาอะไรไม่เจอ
จอกูอะประมาณแบบ
เฮีย
เรียกว่าหนึ่งเฟรมไม่อะติดลบได้ไหมติดลบสองเฟรมอะ คือแบบ
เดินติดลบ
ติดลบไม่ได้
ก็มันก็มันห้าวิห้าวิขยับทีอะ มึงคิดว่ามันกี่เฟรมวะ
มันก็มันหายไปแล้ว
<laughs>
ห้าวิขยับทีอะปกติหนึ่งเฟรมคือหนึ่งเฟรมคือหนึ่งรูปหนึ่งวิใช่ไหมสองเฟรมก็สองรูปสองวิอันนี้ห้าวิหนึ่งรูป